สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ได้เวลาดูแลสุขภาพกับ AROKA วาไรตี้แล้วล่ะค่ะ หลายคนอาจจะคิดว่าโรคไทรอยด์ไม่ใช่ปัญหาสุขภาพร้ายแรงอะไร แต่ถ้ามันเกิดเป็นพิษขึ้นมา สามารถส่งผลทำให้การทำงานของสมองและหัวใจผิดปกติได้ค่ะ แขกรับเชิญของเราในวันนี้ก็เป็นคนหนึ่ง ที่ใช้ชีวิตกับอาการไทรอยด์เป็นพิษมานานกว่า 5 ปี โดยไม่สามารถทำงานหรือดูแลสมาชิกในครอบครัวได้เลย แล้วอะไรทำให้อาการทุกอย่างหายเป็นปลิดทิ้ง คุณฟ้าอรุณรุ่งเดินทางไปหาคำตอบจากปากของเธอถึงจังหวัดตรังเลยค่ะ
สวัสดีค่ะพี่นิพาพร
สวัสดีค่ะ
หรือพี่พานะคะพี่พาค่ะแต่ก่อนหน้านี้ได้ทราบมาว่าพี่พาโอ้มีปัญหาหนักมากเลยเรื่องของไทรอยด์
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยเรามีปัญหาอะไรบ้างคะ
ก็มีเหนื่อยใจสั่น
ค่ะ
ค่ะก็จะหอบเดินก็ไม่ไหว
ค่ะคุณหมอบอกว่าเราเป็นไทรอยด์ชนิดเป็นพิษหรือไม่เป็นพิษคะ
เป็นพิษค่ะ
เป็นพิษด้วย
ค่ะ
แล้วดูแลรักษายังไงบ้างอะคะ
ค่ะ เดินโรงพยาบาลตลอดนะตอนนั้น
คือตลอดระยะเวลาของการรักษาเนี่ยอาการต่างๆมันก็ยังรุมเร้ามาเรื่อยๆ
ค่ะมันยังค่ะ เลยต้องไปอันนั้นเพราะว่าอาทิตย์หนึ่งก่อนนี้ถึงอาทิตย์ต้องไปหาหมออีกครั้งหนึ่งต้องไปให้ออกซิเจนเพราะจะหายใจไม่ได้
ค่ะ
มันจะแน่นในลำคอ มันจะแน่นหมดเลย
ค่ะพอหลังจากที่ให้ออกซิเจนมาพอกลับมาแล้วเนี่ยเรา รู้สึกสดชื่นอยู่ได้สักกี่วันนะคะ
ก็ประมาณสัก2 วัน มันก็กลับเหมือนเดิมล่ะ
เหรอคะ
ค่ะ
อ่าแล้วอย่างงี้เราไม่ท้อเหรอคะแบบมันรักษาเท่าไรมันไม่ดีขึ้นให้เราเลย
ก็มีเครียดมันเหมือนกัน
อืมเคยร้องไห้ไหมถามจริงๆตอนนั้นร้องไห้เพราะอะไร
เคย ว่าเป็นห่วงลูก
อืม
ถึงว่าตัวเองนี่ก็รักษาเท่าใดก็เอาเมีย มีเท่าใดคือต้องรักษาตัวเองหมด ให้ <laughs> ไม่รู้เอาอะไรมารักษานะเพราะว่าต้องเดิน ที่หนึ่งประมาณอาทิตย์หนึ่งอย่างน้อย4-5,000ต่อค่าหมอ
อืมแล้วรู้จักกับน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพได้ยังไงคะ
ปอเป็นคนฟังทุกวันแกฟังจนว่า ไม่ไหวแล้วอาการแบบนี้เพิ่งเคยได้ยินแต่ก็ให้สัมภาษณ์นะคะ
ค่ะ
ว่า เขาเป็นลูกนั่นลูกนี้ถึงบอกว่าลองทดลองเลยว่าดีว่าเราไปเสียค่าบ้านหมออยู่พอไปบ้านหมอมันก็ไม่ดีขึ้นยิ่งแย่ลงเรื่อยๆถึงจะลองกินตัวนี้
ค่ะ แล้วพอลองกินแล้ว เราเป็นยังไงบ้างคะ
ประมาณครึ่งขวดถ้าว่ารู้สึกว่าดีขึ้น
แค่ครึ่งขวดอะนะ
ค่ะครึ่งขวดกับอาการที่ว่าเราเป็นหนักคือว่าก็นอนนอนนอนกับที่แล้วจะมากินประมาณครึ่งขวดแล้วรู้สึกก็ดีขึ้นมากเลย
ค่ะ เหรอคะ
ค่ะ
คือเราดีขึ้นยังไงคืออาการเหนื่อยอาการอะไร
อาการเหนื่อยจะลดลงอาการที่หอบแน่นในลำคอนี่ก็ลดลง
ค่ะ
ค่ะ
แล้วยังมีแบบสั่นมีอะไรไหมคะ
สั้นนี่ก็ไม่มีแล้วลืมลดลงแต่ว่ามันถึงก็ไม่ให้ปกตินะเพราะว่าลดลงมากเลยหมอก็ว่าโอ้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ควบคุม ยาควบคุมอาการได้ดีนะกว่าจะไม่ให้กันเร็วขนาดนี้
ค่ะ
หมอก็ว่าควบคุมดีมากเลยว่ะ
ค่ะ
จริงๆเพราะว่าเริ่มที่ล้างนัด2 อาทิตย์แล้วกินแต่น้ำเม็ดยาโรงพยาบาลจะไม่กินแล้ว
โอ้โฮ
<laughs> แต่ว่าก็เห็นรู้สึกว่าจะดีมากว่าดีตอนเรากินยาโรงพยาบาลมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นนะยิ่งแย่ลงเรื่อยๆเรื่อยๆแต่พอมากินน้ำเม็ดนี่รู้สึกดีมาก
อืม เหรอคะ
ค่ะ
ค่ะแต่ว่าเราก็ต้องไปหาหมอเนาะนะคะ
ค่ะไปเพราะว่าพอนัดปั๊บก็จะไปคือว่าต้องการรู้ว่าไทรอยด์เราลดไหม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแต่ว่าพอไปถึงหมอหมอก็ว่าเอ๊ะควบคุมได้ดีมากเลยควบคุมอาหารได้ดีมากทำให้ไทรอยด์ลดเร็ว
ค่ะไทรอยด์ลดแล้วตอนนี้ล่ะคะ ลดไปแค่ไหนแล้ว
หมอก็ว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติแล้วแต่ว่า
ไทรอยด์ปกติแล้ว
ค่ะ
คิดไหมว่ามันจะมีวันนี้
ไม่คิดเหมือนกัน
<laughs> นะคะคือดีใจด้วยมากๆนะคะดีใจด้วยมากๆนะคะเราผ่านวิกฤตนั้นมาแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ฟ้ารุ่นรุ่งมีของขวัญมาฝากด้วยนะคะเป็นการเติมกำลังใจนะคะชีวิตต้องสู้ค่ะนะคะเพราะว่าลูกน้อยเรายังอยู่นะคะวันนี้มีของขวัญจากธรรมชาติมามอบให้เป็นน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพนะคะมอบให้กับพี่พาด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ไม่ว่าจะโรคไทรอยด์เป็นพิษหรือไม่เป็นพิษ ก็อย่านิ่งนอนใจนะคะ เพราะอาจจะลุกลามกลายเป็นปัญหาสุขภาพที่เกินจะเยียวยาได้ ทางที่ดีเริ่มต้นดูแลสุขภาพของคุณก่อนป่วย โดยต้นตำรับน้ำเห็ดสกัด Mushroom Plus ของขวัญจากธรรมชาติ สนใจสั่งซื้อได้ที่ 084-670-6111 และ 084-670-6222 เพราะความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐค่ะ